ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไง จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพันช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรียงฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสาตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลกาฬบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลกาฬบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดินวารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยายังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคัม
มุกดา โกเมนไพฑูรย์ เพไทย ขันแก้วนพเก้า
เจ้าเสียสติไปแล้วและยายสุริยะ
เราขอโทษเราไม่มีทางเลือก
ทุกอย่างมีทางออกเสมอ
สำหรับเรามันไม่มี เราขอโทษเจ้าเจ็บไหม
สุริยะจากนี้เราไม่ใช่เพื่อนกัน
แล้วก็พี่ พี่กะโหลกพาเราออกไป
จะบ้าเอ้ยคนอุตส่าห์ไว้ใจ ขออย่าได้เจอกันอีกเลย ขอบใจนะเจ้าแห่ถ้าไม่ได้เจ้าเราคงหนีไม่ทัน
ขอบใจเจ้าแห่เราจึงตามเจ้าเจอและกระเพศ
เฮ้ยยังจะตามมาอีก นี่แน่ เจ้าแห่
แห่ของเจ้าทำอะไรเราไม่ได้หรอก
โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษนะเราไม่อยากกลับไปทรมานแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วย
เฮ้ย ฮะ
หยุดสิ่งที่เจ้ากำลังจะทำเดี๋ยวนี้นะ หนีไปซะ ขอบใจนะ
เราไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใคร จะไม่ควรเข้ามายุ่ง
จะไม่ให้ยุ่ง ก็คงจะยากหน่อย
เช่นนั้นก็จงตายไปซะ
เอ้ย เอ้ย จะฆ่าเราเหรอแบบนั้นยิ่งยากเลยหวังว่าเราจะไม่เห็นเจ้าทำร้ายใครอีก เอ้ยเอ้ย เอ้ย
มันเป็นใคร
ลูกไม่รู้พระเจ้าค่ะ
เจ้าทำไม่สำเร็จ
เสด็จพ่อแต่ว่าลูกชนะตะกะเพศแล้ว ลูกกำลังจะฆ่านางได้ แปลว่าลูกทำตามรับสั่งของเสด็จพ่อสำเร็จ ให้มีความมาขัดขวางเสียก่อน
แพ้ก็คือแพ้ ไม่ว่าเจ้าจะแพ้ใครก็ตาม ส่งคาถาของเจ้ามาให้ข้า
ไม่นะอย่าพากพี่กะโหลกไปจากลูก
ออกมาแล้วพระเจ้าค่ะออกมาแล้วอย่าทำอะไรน้องสุริยะเลยนะพระเจ้าค่ะ
ได้สิ
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
พี่หัวกะโหลก
จับตัวมันไปฝึกฝนใหม่ทั้งหมด
ไม่ ไม่นะ
ไป
ไม่ ไม่
ตามกลิ่นเจ้าของเชือกให้เจอ แล้วจับตัวมันมาให้ข้า
แสงจันทร์ ทำไมวันนี้เจ้าถึงดูหม่นหมองนักเล่า
เมื่อคืนเราฝันถึงพระสวามีของเรา ในฝันนั้น พระองค์ทรงขอความช่วยเหลือ แต่เรากลับเอื้อมไม่ถึง ตอนนี้ไม่รู้ว่าพระองค์และลูกชายของเรา จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ท่านกิ่งแก้ว
นี่ เราเชื่อว่าพระองค์ยังคงไม่สิ้นลมหายใจ เจ้าก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปเลยแสงจันทร์ วันหนึ่ง เราจะออกตามหาทั้งสองด้วยกันดีไหม
ดีจ้ะ
เช่นนั้นเจ้าก็หยุดร้องไห้ได้แล้ว เจ้าต้องเข้มแข็งเพื่อนพเก้า สู้ๆ
สู้ๆจ้ะ
พระมเหสีเพคะ แย่แล้วเพคะ
เสด็จแม่เสด็จอาน้องนพเก้าหายตัวไปพระเจ้าค่ะ
ฮะนพเก้า
หาดีหรือยังทองย้อย
หาจนทั่วแล้วเพคะ ไม่พบร่องรอยเลยเพคะ
ไม่นะนพเก้า เราจะทำยังไงดีท่านกิ่งแก้ว เราเสียนพเก้าไปอีกคนไม่ได้นะ
ใจเย็นๆก่อนแสงจันทร์
ได้เรื่องพระธิดาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าบอกว่าเมื่อคืนเจ้าเจอพระธิดานพเก้าใช่หรือไม่
พระเจ้าค่ะ แต่ว่าหาใช่พระธิดานพเก้าโดยสิ้นเชิง
หมายความว่าอย่างไร นพเก้า ที่ไม่ใช่นพเก้า
เด็กหญิงผู้นั้นกล่าวกับข้าพุทธเจ้าว่า นางคือพระธิดานพเก้าอีกร่างหนึ่งซึ่งมีนามว่าเพชรรัตน์ และทรงมีพลังอันแกร่งกล้าพระเจ้าค่ะ
เพชรรัตน์งั้นเหรอ
เฮ้ย ตามข้าขึ้นมา
ตามมาแล้วนี่ไง ฮะ อยู่ไหน
ข้าว่ากลิ่นนั้นมันอยู่แถวแถวนี้นะ
อืม
หาให้ทั่ว
ได้เลยลูกพี่
ดูสิมีไหมตรงนั้นน่ะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
มันอยู่ไหน
เอ๊ะ ฮึ
อืม เห็นแวบแวบ
ข้าว่าข้าได้กลิ่นอะไรตุๆนะกลิ่นมันคุ้นๆ
ข้าก็ได้กิน เอ๊ะ
จงพลางกิน
กลิ่นมันอยู่แถวนี้อ่ะ คุ้นมากเลยแกว่าไหมฮะ
ใช่ลูกพี่
เอ๊ะ หายไปไหนแล้วอ่ะนั่นน่ะสิข้าไม่ได้กลิ่นแล้วถ้างั้นไปหาที่อื่นดีกว่าไป
ไป
พี่วรรณรัตน์สวยแล้วพี่วรรณรัตน์ข้าสวยแล้ว
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นมันตะไล
พบมัน พวกลูกสมุนของนายท่านดมกลิ่นข้าเกือบเจอ ข้าต้องรายเวทพรางกลิ่นลุ้นแทบขาดใจ ข้าว่า นายท่านกำลังจะหาข้าพบแล้วแน่ๆ
นายท่าน เจ้าหมายถึงปีศาจที่มันยึดครองเมืองเราเนอะเหรอ
ใช่ ถ้าพวกมันหาเราพบเมื่อใดพวกเราได้ตายกันหมดแน่
ดี ถ้าจะเจอก็ให้มันเจอไปเลย เจ้าทำตัวเองทั้งนั้น เจ้าหนีมันมาเพื่อกักขังเรา ตอนนี้เวรกรรมมันตามเจ้าทันและมันตะไล
พี่วรรณรัตน์ ถึงพี่จะไม่ห่วงรักเพศแต่พี่รู้ไหม ว่าการเก็บฉันไว้อะเท่ากับการรักษาชีวิตของลูกพี่ทั้งสองคนด้วย
เจ้าหมายถึงอะไร
ครั้งสุดท้ายข้าส่งสารไปบอกมัน ว่าข้ากำจัดลูกของพี่ได้สำเร็จ ทุกวันเนี้ยพวกเขาถึงไม่ถูกตามล่า จะเอายังไงยังอยากให้เจออยู่ไหมล่ะ
แล้วเราต้องทำยังไง
โยคีดำมาตามลูกไม่ใช่แม่
ลูกพูดว่าใครนะ
โยคีดำ
ลูกรู้เช่นนั้นได้ยังไงล่ะกะเพศรู้ได้ยังไง
ลูกไปที่เมืองของมันมาลูกคิดว่านั่นคือเพื่อนของลูก ลูกขอโทษค่ะแม่ลูกทำให้ทุกคนเดือดร้อน
ไม่จริง ข้าไม่สนแล้วว่าพี่จะมองข้ายังไง ข้าจะปกป้องลูกของข้า ต่อจากนี้ ห้ามใครออกไปจากถ้ำนี้โดยเด็ดขาดโดยเฉพาะลูกและก็เพศ
แม่
น่าเบื่อสิ้นดีเลย
โอ้ยอย่างนี้มันเงียบมากเลยอะ โอ้วังเวงเหลือเกินเลยจะว่าไหม ใช่ ท่านถึงต้องมีนี่เป็นเพื่อนคุยกันเลยเจ้านายจ๋า ข้ารู้นะว่าท่านต้องการอะไร อะไรล่ะจ๊ะ เสียงดนตรีไงล่ะเจ้านายจ๋า เจ้านี่ช่างรู้ใจข้าจริงๆเลยว่า1 2เสียงคนมา นี่มัน เทพเพชรรัตน์แน่เอ้ยแสดงว่าถ้ามีท่านเพชรรัตน์ก็ต้องมีขันแก้วนะสิ โอ้ยในที่สุด ในที่สุด ขันวิเศษหลายปีผ่านมาแล้วข้าไม่เคยขอร้องอะไรท่านเลยนะแต่ว่าวันนี้ เหมือนข้าจะได้เจอเจ้าของข้าแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าข้าอยู่ตรงนี้ ข้าขอออกไปแค่แป๊บเดียวนะแล้วข้าจะไม่งอแงอะไรอีกเลยข้าสัญญาให้ข้าไปเถอะนะ ข้าไปแล้วนะ ข้ามาจริงๆนะ ไปแป๊บเดียว
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้